รัฐมนตรีคลังลงพื้นที่ติดตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้ว นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศ ได้ออกตรวจเยี่ยมและพบปะผู้บริหารจากส่วนราชการต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ณ โรงเรียนบ้านหนองหอย อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ติดตามการใช้งบประมาณแผ่นดิน งบเงินกู้ และงบประมาณพิเศษตามโครงการสร้างรายได้ ซึ่งเป็นที่น่าพอใจ จังหวัดปราจีนบุรีมีการเบิกจ่ายงบลงทุนและงบประจำร้อยละแปดสิบหก จากงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร สำหรับงบลงทุนมีรายการเบิกจ่ายแล้วร้อยละเจ็ดสิบสี่ คาดการณ์ว่าภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะดำเนินการได้ร้อยละเก้าสิบหก ภาพรวมของโครงการอื่นๆ เช่น โครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์จากการจัดการแหล่งน้ำ การผลิตเพื่อการแปรรูปผลผลิตเพื่อการสร้างรายได้ การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อประสิทธิภาพการผลิต และการจัดการเพื่อลดการสูญเสียผลผลิตการเกษตร ส่วนเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบ สามารถยุติหนี้ แปดสิบแปด ราย จากจำนวนลูกหนี้ทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม ราย ได้รับสินเชื่อเพื่อชำระหนี้ไปแล้ว แปดแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุย และสอบถามถึงปัญหาในการทำการเกษตร กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน หนองหญ้าปล้องบ้านหนองหอย
ในพื้นที่ของเรานั้นมีประชากร เจ็ดร้อยสามสิบสาม คน มี สองร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน ซึ่งอาชีพของคนส่วนใหญ่ เป็นอาชีพปลูกมันสำปะหลัง และทำข้าวนาปี ปีนี้ประสบกับปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ดังนั้นเราก็ได้รับข่าวดีจากท่านเกษตรอำเภอ และท่านกำนันตำบลศรีมหาโพธิ์มาแจ้งข่าวกับเราว่าได้มีโครงการช่วยเหลือชาวบ้าน ในโครงการภัยแล้ง เราจะทำเห็ดนางฟ้า โครงการเพาะเห็ดนางฟ้าส่งโครงการ ซึ่งเราทำทำโครงการส่งไปแล้วนั้น ก็ได้รับอนุมัติงบจากรัฐบาล สี่แสนหกหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า บาท หลังจากสิ้นสุดโครงการแล้วนั้นนะคะ เราก็ได้พากลุ่มชาวบ้านมาทำการต่อยอด ซึ่งผลิตก้อนเชื้อเห็ดที่เรามีอยู่ในโครงการขายออกไปให้กับสมาชิกในกลุ่มในราคาก้อนละ หก บาท เพื่อที่ให้ทุกคนได้ไปเปิดดอกที่บ้านและขายมีเงินเข้าในครัวเรือนของตัวเองนะคะ ส่วนที่สองเราก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยแปรรูปเป็นแหนมเห็ดและเห็ดสวรรค์ เพื่อที่จะเปิดตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราในอนาคตค่ะ ส่วนที่สามที่เราวางโปรแกรมไว้ก็คือโรงปุ๋ย ซึ่งเห็ดของเราที่เราเปิดดอกนั้น ถ้าก้อนที่หมดจากการเปิดดอกแล้วนั้น เราจะไม่ไปทิ้งให้มันเปล่าประโยชน์ เราก็จะนำกลับมาตีเป็นปุ๋ย และทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อแจกจ่ายให้กับในกลุ่ม ได้นำไปทดลองใช้ และอาจจะเปิดเป็นการขาย ขายปุ๋ยในอนาคต
ต่อจากนั้นเดินทางไปร่วมประชุมบูรณาการกับส่วนราชการจังหวัด หอการค้า และสภาอุตสาหกรรมจังหวัด สถาบันการเงินต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ณ สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัด อำเภอวังสมบูรณ์ แลกเปลี่ยนซักถามในประเด็นปัญหาการดำเนินงานต่างๆ พร้อมเยี่ยมชมการดำเนินงานของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น โดยนายอำนวยธงกก ประธานบริหารสหกรณ์ดังกล่าวนำชม ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส เข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้บ้านหนองเอียน ซึ่งทางศูนย์เรียนรู้ได้น้อมนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ใช้ในการดำรงชีวิต โดยเยี่ยมชมฐานเรียนรู้ ปลูกผักกระเฉดชะลูดน้ำ และฐานเรียนรู้การปั้นเตาอั้งโล่ประสิทธิภาพสูง พร้อมพบปะพูดคุยและให้กำลังใจกับเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนบ้านหนองเอียน ตำบลนาแขม อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นภาพสะท้อนเศรษฐกิจชุมชน